เขาไม่ได้นั่นนะเขาไม่ได้แย่เขาไม่ได้บิณฑบาตเขาไปวัด
เนาะ อยากให้พี่อะไรเล่าความรู้สึกขณะที่ระหว่างที่บำบัดอ่ะเออมันมันมีความรู้สึกยังไงเกิดขึ้นขณะนั้น
อ๋อ ก็ตอนที่หมอแก่เอาเอามือมาสัมผัสที่หัว ก็รู้สึกมันร้อน ร้อนมากกว่าเก่า ร้อนร้อนมากกว่าธรรมดาจะครั้งแรกที่มาใหม่ๆเนี่ยมันจะมีการติดตรงหัวไหล่เหมือนกับว่าความร้อนจะติดอยู่ตรงที่ร่างกายส่วนใดส่วนหนึ่ง แต่ตอนนี้รู้สึกว่ามันจะลงไปถึงร่างกายถึงตรงฝ่าเท้ารู้สึกว่า ร้อนในร้อนในตัวนี่ร้อนเลย ร้อนเหมือนกับว่ามันมีพลังอะไรวิ่งอยู่ แล้วก็รู้สึกว่า เรานั่งก่อนนั่งอ่ะเรานั่งนั่งในห้องแอร์รู้สึกเราเย็น แต่พอเรานั่งไปแล้วพอหมอเก๋บำบัดให้เนี่ยมาสัมผัสที่ที่หัวมาฝ่าฝ่ามือสัมผัสที่หัวแล้วก็ที่หลังรู้สึกว่ามันร้อนในตัวนี่มันร้อนมาก แล้วรู้สึกว่าร้อนไปถึงปลายขาเลย ทั้งตัวเลยรู้สึกว่าเหมือนกับพลังอะไรวิ่งลงจากข้างบนลงข้างล่างอ่ะค่อยๆวิ่งไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันทำรู้สึกว่า มันเบาอ่ะเบาขึ้นเลย เบาขึ้นเลย แล้วก็รู้สึกว่ามันร้อนวันนี้ร้อนมากเลย ร้อนมากแล้วก็ ตอนหัวไหล่หัวไหล่ข้างนี้รู้สึกว่าโหมันร้อนแล้วมันวิ่งธรรมดามจะติดตรงหัวไหล่นี่มันวิ่งลงไปตรงปลายเท้าฝ่าเท้าเลยรู้สึกสบายขึ้นอ่ะ สบายขึ้น วันนี้รู้สึกว่าพลังดีขึ้นวันนี้รู้สึกพลังว่าดีขึ้น